เข้ากยาศาสตร์ ผ่านมาหมาดๆเลย นี่ เป็นวันที่โลกธาตุหวั่นไหว เหมือนกับแผ่นดินใน ในวัดป่าวิเศษชัยรามนี่ แผ่นดินไหวทำนองนั้นเลย พอออกมานี่บางคนนี่ล้มกิ้งระเนระนาดนะบางคนก็ร้องไห้บางคนก็หัวเราะแม่เต่านี่แม่เต่าเนี่ยวิ่งวิ่งจงกรมแม่เต่าทั้งวิ่งทั้ง ทั้งอะไรล่ะเสียงเสียงก็ไม่เหมือนหมู่นะเราก็ฟังศัพท์ไม่ได้มีแม่เต่าบางคนก็ร้องไห้บางคนก็หัวเราะทั้งวิ่งทั้งนอนกิ้งแกกเราก็ยืนดูอยู่เราออกมาจากกุฏิข้างในจะมาทำวัดเย็น นี่เดี๋ยวประมาณทุ่มหนึ่งเนี่ยโอ้ไม่เคยพูดไม่เคยเห็นนะเพราะว่าเหมือนกับแผ่นดินไหวนะลูกนะ เมื่อหลวงปู่สิ้นสงสัย พอแล้วกระนัดใจปั๊บแผ่นดินไหวยกเลยเนี่ยพอแผ่นดินไหวยกไปคนอยู่นี่เป็นร้อยนะลูกนะในปีนั้นนะอ่าก็ตาลองอีตาป่องอีตาป่องก็อยู่กับเราได้ไอ้เขา เอ็มมาไม่ได้เพราะแข้งขาไม่ค่อยดีก็เลยไม่มาก็อยู่วัดสองลูกอ่าหลวงตาป่องกับหลวงตาพันก็อยู่วัดพ่อวัดให้อ่านั่นมาจากกันนะลูกนะอีตาป่องนี่เห็นเหตุการณ์ โอ้ไม่เคยพูดไม่เคยเห็นวันนั้นจะเข้าไปหาหลวงปู่นะทั้งอีตาป่องอีตาลองนี่อีตาป่องว่านี่กุฏิหลังนั่นนี่ อลังแสงเนี่ยตาลองก็เนี่ยถามตาลองเห็นนี่เดินเข้าไปด้วยกันจะมีพระนิวัตอีกคนหนึ่งนะเดี๋ยวนี้ศึกษาลาเพียไปแล้วล่ะอ่า เห็นสังกะสีที่เราไอ้ในกุฏิหลังนั้น ทะลุขึ้นไปเลยนะลำแสงเหมือนกับโอ้ย ไฟในหมอลำใหญ่ๆเขานั่นพุ่ง ขึ้นสู่นภาอากาศเลยนะไอ้ไอ้นั่นอิตาปองว่าไอ้สังกะสีปลิวเลยนะ พอสังกะสีปลิวทางด้านนั้นทางด้านนี้ลงมาในนาดลงมามาจะจันไหมลูกเนี่ยนี่เรียกว่าโลกธาตุอ่อนไหวอย่างนั้นแล้วกูจะกล้าพูดจะไม่จะหมายว่าสถานที่วัดป่าวิเศษชัยรามเป็นสถานที่มหามงคลดินแดนมหัศจรรย์วันโลกธาตุอ่อนไหวจะกล้าพูดอย่างเต็มไม่เต็มหน่วยแต่พูดไปมากเดี๋ยวลูกก็จะรำคาญว่าจะพูดเรื่องอะไรเพราะไม่เคยเห็นแต่ผู้ที่เห็นนี่มหัศจรรย์เพราะเรื่องมันผ่านมาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเดี๋ยวนี้ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใกล้จะสิ้นปีแล้วใกล้จะออกพรรษาแล้วเหลืออีกไม่กี่วันอันนี้ก็ถือว่าลูกหลาน คณะอุบาสกอุบาสิกาพร้อมทั้งครูบาอาจารย์ได้มาทำบุญตามประเพณีของคนอีสาน